สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงชาวไทยทั่วประเทศ และก็พี่น้องชาวลาว และก็พี่น้องชาวไทยที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศเลยนะคะถือโอกาสทักทายพี่น้องค่ะยามช่วงแลงๆนะคะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศประมาณห้าโมงแลงนะคะ ฟ้าบ่มีดาวนะคะซึ่งเป็นผลงานเพลง Single ใหม่ล่าสุดของน้องนุชเองนะคะ จากการประพันธ์ของท่านอาจารย์บิ๊กวันกันทลักษ์นะคะ หน้าประกาศเพิ่นกับอาจารย์งัวหน่อยเนาะมื้อนี้กะสีมา cover ในฉบับ folk song นะคะกีตาร์และก็แคนนะคะ กะสิม่วนบ่ม่วนจังไหนพี่น้องไปฟังกันแล้วก็ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ไป cover เพลงน้องนุชได้หลายเด้อจ้าอ่ะไปฟังผลงานเพลงกันเลยกันละกันค่ะ ในฉบับ folk song ค่ะ ฟ้าบ่มีดาวไปฟังกันเลยค่ะ
เวอร์ชั่นไทยอีสานอินดี้นะคะ ฉบับ folk song วันนี้หมอแคนของเราได้แก่น้องภูนะคะ มือกีตาร์ของเราก็น้องฟ้าภูจองค่ะ ร้องนำน้องนุช ประทุมทองค่ะ
จากสิมีเบอร์อ้ายไว้ยัง เมื่อข้างๆมันมีแต่หมอนกอดยามคึดฮอดได้กอดแต่น้ำตา จากสิมีรูปอ้ายไว้ยัง เมื่อข้างๆมันมีแต่การทาคือจังฟ้า ถูกบังแนมบ่เห็น ดาว เศร้า ว่ายังน้อห้องนี้ มี ว่ายังน้อตู้เตียง คัน อายบ่มา เคียง หมอนตู้เตียง ก็หมดความหมาย คันบ่มีเงาอายใจมันท้อน้องคงยังก้าวต่อไปบ่ได้บ่มีพี่ข้างกายในวันนี้ ทุ่มเทฮักให้อายบ่เคยท้ออายยังบ่หัวซาเห็นความดียังก้าวเดินจากนี้ไปกอดเขา ทิ้งเฮา กินน้ำตา สัมฟ้าบ่มี ดาว เศร้า ว่ายังน้อห้องนี้ มี ว่ายังน้อตู้เตียง คัน
อายบ่มาเคียงหมอนตู้เตียง ก็หมดความหมาย คันบ่มีเงาอายใจมันท้อน้องคงยังก้าวต่อไปบ่ได้บ่มีพี่ข้างกายในวันนี้ ทุ่มแค่ฮักให้อายบ่เคยท้ออายยังบ่หัวซาเห็นความดียังก้าวเดินจากนี้ไปกอดเขา ทิ้งเขา กินน้ำตา สำฟ้าบ่มีดาว ทิ้งเขา กินน้ำตา สำฟ้าบ่มี ดาว ขอบคุณค่ะ ฟ้าบ่มีดาว Single ใหม่ล่าสุดของน้องนุช ประทุมทองนะคะ จากการประพันธ์ของท่านอาจารย์งัวหน่อยหรือว่าอาจารย์บิ๊กวันกันทลักษ์ของเรานะคะกะเป็นลูกหลานชาวศรีสะเกษนะคะ เบิร์ดทุกคนนั่นแหละ <laughs> ก็ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะคะ ซอยกดไลค์ซอยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตาม เฟซบุ๊กของโน้ตน้ำนะคะแล้วก็น้องๆศิลปินทุกๆท่านนะคะน้องภูแล้วก็น้องฟ้าภูจองฝากไว้น้ำกลางใจพี่น้องชาวอีสานแล้วก็พี่น้อง เพื่อนบ้านพี่น้องประเทศลาวแล้วก็พี่น้องชาวไทยที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนำกันละกันค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่เมื่อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ให้หลายๆเด้อ กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ cover ให้นำเด้อโอเคบาย
เศร้า หรือยังน้อห้องนี้ มี หรือยังนอตู้เตียง อายบ่มา หมอนตู้เตียง ก็หมดความหมาย มาคือลงสั่นละ
มันก็เริ่มสั่นมา
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมฟ้าผู้จ่องครับ
ผมภูมิไทยอีสานอินดี้ครับ
อันเฮ็ดตำแหน่งหยังก่อน
เอาแค่ไหน
ดีดดีดแค้นบ่
ดีดแค่เว้ย
โอ้ยบ่แม่นเนาะ
เอาแค่
เป่าแค้น
มันเป็นตำแหน่งหยังตีกีตาร์วะ
อืม เป่าเกียร์ <laughs> เพาะกีตาร์แล้วเนาะ
ตีกีตาร์
ครับอ่าคลิปอ่าก็จบลงไปแล้วนะครับจังได้ก็ให้ อันพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม อันเฮ้ยออกไปว้าย
ยังอีกวันเดียว
ย้อนไป
เอาเอฟเฟกต์วันนี้นี่
เอฟเฟกต์อีกโอ้
กาคลิปฟ้าบ่มีดาวครับ cover ของคุณละ คุณประทุมทองเนาะ
ครับ
จบลงไปแล้วก็
ก็ลงมาแล้ว
ในเวอร์ชันกีตาร์แคนครับก็ให้พี่น้องแฟนคลับนะครับซอย
ครับ ไปติดตาม
ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์
ติดตาม Facebook Facebook ผมก็ชื่อว่าพิไทยนามสง่าเป็นเป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษา ของผมกับ
อืม
ภาษาอังกฤษด้วยกันครับ
ครับ
สรันทำพูดมาก
<laughs> อันภาษาอังกฤษเป็นลูกฝรั่งอยู่หรือไง บ่แม่นนะครับ
<laughs> บ่แม่นครับบ่แม่นฝรั่ง
บ่แม่นลูกฝรั่งเพราะว่า Facebook Facebook ถึกบล็อก
บอกดูบอด
เออถึกบล็อกก็เลยใส่บัตรประชาชนครับส่งเข้าไปมันก็เลยได้พิไทยนามสง่าครับ
ใช่ เป็นประชาชน ครับผม
บ่แม่นลูกฝรั่งครับ <laughs>
เมื่อลูกฝรั่งครับ
โอเค เอาสรุปเลย
เออ
ก็อย่าลืมนะคะ ฟังคลิปของเราจบแล้วนะคะ
ครับ
ฟ้าบ่มีดาวอย่าลืมไป
อืม
cover กันหลายๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไป
ครับ
ผู้ใดเป็นแฟนคลับน้องนุชเป็นแฟนคลับน้องฟ้า หรือว่าเป็นแฟนคลับน้องผู้
ครับ
ก็ซอยๆกันอ่าซอยๆกัน cover หรือว่าซอยๆกันแชร์ไปเพราะว่า
อ่า แชร์
ครับ
จังใดพวกเราก็คือทีมงานเดียวกัน คนอีสานห้ามทีมกันเด้อโอเค โอกาสหน้าพบกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ั
ับ
บ
โอเค
รักษาสุขภาพไปด้วยครับฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วบ้านเฮา
มาแล้ว กินนะเบิ้งอะเด้อ
<laughs> โอเค
โอเคโอเค